สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มารายงานตัวอีกเช่นเคยนะครับไม่ได้ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้งานแน่นนะครับงานแน่นมากนะครับโดยเฉพาะงานโมนะครับงานโมแล้วก็งานประกอบใหม่นะครับ ก็ วันนี้นะครับมีทีเด็ดนะครับมีทีเด็ดมาให้ชมนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มีลูกค้าส่งมาให้โมนะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้โมนะครับ แท่นแคบมากนะครับ แท่นแคบมากนะครับแท่นเล็กมากนะครับแล้วก็ ถ้ากล้าส่งมาให้โมนะครับผมก็ จัดให้นะครับ นี่นะครับให้ดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะสภาพนี้แหละนะครับ นี่นะครับ คือ คือต้องการที่จะนะครับลูกค้าต้องการที่จะ ยัดไส้ใหม่ทั้งหมดนะครับคล้ายๆกับสายหมกนะครับ แท่นเล็กๆแต่ทำไมขับได้ หลายดอกจังนะครับคล้ายๆกับสายหมกนะครับรุ่นนี้นะครับแท่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะยัดลงได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าผมก็ พยายามที่จะยัดลงให้มันได้เต็มแผ่นที่สุดนั่นแหละนะครับ แท่นนะครับแท่น ความกว้างแท่นก่อนนะครับ ก็หน้ากว้างฟุตหนึ่งนะครับ กว้างฟุตหนึ่งนะครับลึกไปด้านหลังนะครับลึกด้านหลัง สิบนิ้วนะครับประมาณเก้านิ้ว แปดเก้านิ้วนะครับ แล้วก็ความสูงก็ สองยู นะครับมาตรฐานนะครับ ข้างหลังก็ มีแค่นี้นะครับ เดิมทีเป็น integrate แอม นะครับ integrate แอม ที่ หม้อแปลงลูกเล็กๆเองนะครับทีนี้ก็ โมนะครับเพิ่มวัตต์นะครับเปลี่ยนไส้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเปลี่ยนไส้ทั้งหมดแรงแน่นอนนะครับแรงขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าการโมนะครับคำว่าโมเปลี่ยนไส้นะครับมันจะ ไม่แรงนะครับโมเปลี่ยนไส้มันจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับไม่ต่างอะไรจากเดิมนะครับ แต่ถ้ายกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับแรงแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนผมก็ได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้วนะครับนี่นะครับ หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงแล้วก็ โปรเทคนะครับแล้วก็ซิงค์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เต็มแท่นพอดีนะครับแน่นมากนะครับ แน่นจน จนคิดว่ามันจะลงไม่ได้นะครับแต่ดูแล้วก็ลงได้นะครับลงได้เดี๋ยว ขออนุญาตติดตั้งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ สรุปทุกอย่างนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ ดูคลิปให้จบนะครับมันจะมีรายละเอียดครบนะครับทั้งราคานะครับทั้งราคาทั้งอะไรนู่นนี่นั่นนะครับบางทีก็ คือบางคนก็อาจจะดูแต่หน้าปกแล้วก็ถามว่ากี่บาทนะครับทั้งทั้งที่ผมบอกราคาในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ถามราคาแล้วผมไม่ตอบ แสดงว่าในคลิปมันมีราคาบอกอยู่แล้วนะครับให้ให้ดูคลิปให้จบนะครับรายละเอียดจะมีครบมากนะครับ โอเคนะครับวันนี้จะได้งานโมเครื่องนี้แหละนะครับ ว่าจะได้อะไรนะได้จะได้ option อะไร ไปบ้างนะครับเครื่องนี้นะครับ โอเคขออนุญาตติดตั้งคือผมจะติดตั้งให้เสร็จเลยนะครับขออนุญาตติดตั้งให้เสร็จเลยแล้วก็ค่อยมาว่ากันเรื่องรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ถอดออกหมดนะครับไม่จำเป็นนะครับใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า เอ่อเราต้องตัดปรีออกเพราะว่าปรีมันแผ่นใหญ่มันจะไม่มีที่วางนะครับ ก็เป็น power นะครับเป็น power ไม่มีปรีนะครับ ก็เหลือแค่ volume นะครับ volume ก็ใส่ใหม่ลูกบิดก็ใส่ใหม่นะครับเป็น volume ซ้ายขวานะครับก็สอง channel นะครับแล้วก็สวิตช์หนึ่งตัว แล้วก็ไฟสถานะหนึ่งหลอดนะครับ ส่วนข้างในนะครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับสายหมกนะครับถ้ากล้าส่งมานะครับผมก็กล้าทำนะครับ ถ้าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ไม่จำกัดงบนะครับคืองานโมนะครับถามว่า เอ่อมันใช้งบเยอะนะครับ งานโมมันใช้งบเยอะนะครับถ้าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจนะครับ ทุกอย่างทำได้หมดนะครับทำได้หมดไม่ว่าจะแท่นเล็กแท่นใหญ่นะครับ โอเคนะครับเปิดผ้าอบก่อนนะครับ เปิดผ้าอบออกนะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับ แน่นแล้วนะครับใส่อะไรอีกไม่ได้แล้วนะครับ ใส่ได้ข้างละสี่คู่นะครับนี่ดูด้าน เต็มนะครับ เต็มทุกอย่าง ใส่ได้แค่นี้นะครับใส่ได้สุดแค่นี้นะครับ อย่าถามเรื่องกำลังวัตต์นะครับโมแล้วขับอะไรได้นะครับชอบถามนะครับ โมแล้วมันก็ขับได้หมดนั่นแหละนะครับ คือเปลี่ยนไส้ไส้เก่าก็จะเห็นหน้านี้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่คือไส้ใหม่นะครับ ไส้ใหม่ก็ใส่ได้ข้างละสี่คู่นะครับข้างละสี่คู่ ระยะซิงค์ระยะพัดลมระยะ เอ่อโปรเทคนะครับ โปรเทคนี่ สายก็จะลุงลังหน่อยเพราะว่ามันไม่มีที่เก็บนะครับ จะเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับ สายมันก็ต้องต่อเท่ากันนะครับมันก็เลยจะเป็นสภาพนี้แหละนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับความสวยงามไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เอาการใช้งานดีกว่านะครับ โมแล้ว ขับอะไรได้นะครับคำถามยอดฮิต โมแล้ว ขับได้กี่ดอกนะครับ ขับสิบสองก็ได้ สิบห้าก็ได้ สิบแปดก็ได้ยี่สิบเอ็ดก็ได้ นะครับ โมแล้วขับได้หมดนั่นแหละ แต่มันก็จะจ่ายได้เท่าที่มันจ่ายนะครับถามว่าขับได้นะครับพยายามแยกแยะคำถามนะครับว่าขับได้ไหมนะครับสิบแปดก็ขับได้นะครับยี่สิบเอ็ดก็ขับได้เอาไปขับดูนะครับ มันก็จะดันออกเท่าที่มันมีพลังนั่นแหละนะครับอย่าถามเรื่องกำลังวัตต์เพราะว่า พื้นที่แค่นี้นะครับเรา เราก็ยัดได้เท่านี้แหละนะครับมันจะได้เยอะกว่านี้ไม่ได้หรอกนะครับ ราคาอ่าสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับในเรื่องของราคานะครับวันนี้จะบอกละเอียดเลยนะครับ ถามว่าราคาแพงราคาถูกนะครับมันขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้านะครับถ้าลูกค้า มีงบไม่จำกัดพอใจที่จะ พอใจที่จะโมนะครับกล้าส่งมานะครับผมก็กล้าทำนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับราคาเท่าไหร่นะครับกดเครื่องคิดเลขให้เห็นเห็นเลยนะครับ ถ้าใครบอกว่าแพงนะครับก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับเพราะว่า งบตามจริงเครื่องโมผมก็ไม่แนะนำให้ทำหรอกนะครับเพราะว่ามันใช้งบเยอะ มันก็เท่ากับซื้อใหม่นั่นแหละนะครับ แต่ ก็มันเป็นความพอใจของส่วนตัวของแต่ละคนนะครับอันนี้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ หม้อแปลงนะครับเริ่มจากหม้อแปลงนะครับ ลูกนี้เนี่ยนะครับหม้อแปลงลูกนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาท เก้าร้อยห้าสิบบาท บวก นะครับคาปานะครับ คาปาบิดนะครับคาปาสองลูกก็ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทบวกบิดบวกปิ้นนะครับปิ้นผมก็สร้างขึ้นมาเองนะครับ บวกบิดบวกปิ้น น่าจะตกอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะครับนี่ ชุดคาปาสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะครับบวก บวกชุดโปรเทคนะครับชุดโปรเทค หนึ่งร้อยแปดสิบบาท บวกนะครับ บอร์ดไดนะครับ บอร์ดไดสองแผ่น บอร์ดไดสองแผ่นแผ่นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นห้าร้อยบาท ห้าร้อย บวกนะครับ เอ่อซิงค์นะครับซิงค์นี่น่าจะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าจำไม่ผิด ซิงค์สองร้อยห้าสิบบาท บวกไปสองร้อยห้าสิบบาท บวกนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ แปดคู่นะครับคู่ละหกสิบบาทหก แปด สี่สิบแปด แล้วก็บวก R บวกแผ่นขนานทั้งสองฝั่งนะครับหก แปด สี่สิบแปด ก็ประมาณ หกร้อยบาทตีไปหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท อะไรนะครับประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะครับ รวมค่าส่ง ค่าสายไฟจุกจิกนู่นนี่นั่นนะครับ ค่าค่ารวมค่าค่าส่งมาด้วยนะครับแล้วก็ ค่าสายไฟนะครับ พัดลมเออพัดลมอีกนะครับจุกจิกนู่นนี่นั่นนะครับ volume นะครับ volume สวิตช์เอยนะครับ อะไรก็จะประมาณ สามพัน บาทนะครับ อะไรก็จะประมาณ สามพัน บาท ให้ค่าแรงผมเท่าไหร่ดีนะครับ ให้ค่าแรงผมเท่าไหร่ดีนะครับอันนี้คือค่าอะไรก็ประมาณ สามพัน แล้วนะครับ ถ้าใครบอกว่าแพงนะครับมันมันก็ก็ต้องซื้อใหม่นะครับซื้อใหม่ก็แพงอยู่ดีนะครับ ซื้อใหม่ก็แพงอยู่ดี สมมติว่าซื้อใหม่มันไม่เอ่อถ้าเรามีแท่นนะครับมันก็จะประหยัดลงไปหน่อยนึงนะครับประหยัดลงไปเป็นพันนั่นแหละนะครับแต่ถ้าซื้อใหม่นะครับ ก็คงต้องซื้อแท่นซื้อแท่นใหม่มันก็จะหลายตังค์นะครับ ก็ราคาก็จะดีดขึ้นไปอีกนะครับ เครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับทำไมราคามันงานงานโมทำไมราคามันเท่าๆกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าเครื่องเล็ก เครื่องนี้ไม่มีซิงค์นะครับเราต้องซื้อซิงค์ใหม่ นะครับบางทีเครื่องใหญ่ๆที่มันมีซิงค์อยู่แล้วนะครับมันก็จะประหยัดไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การโมนะครับมันจะกำหนดราคาชัดเจนแน่นอนไม่ได้นะครับต้องดูก่อนว่า ในเครื่องนะครับมันใช้อะไรได้นะครับใช้อะไรได้หรือเราต้องซื้ออะไรเพิ่ม ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือ อะไรที่มันใช้ได้อยู่นะครับเราก็ต้องดูส่วนนั้นเป็นหลักนะครับพื้นที่มีเท่าไหร่นะครับ บางทีมีพื้นที่เยอะนะครับ เราอยากใส่เยอะ ราคามันก็จะไม่นิ่งนะครับมันไม่แน่นอนนะครับอันนี้ ก็ฝากข้อคิดนะครับฝากข้อคิดไว้กับ เอส ซี นะครับเพราะว่า เอ่อมันกำหนดราคาเองไม่ได้นะครับมันอยู่กับอะไรอยู่กับ วัตถุดิบที่เรามีนะครับกำหนดแน่นอนตายตัวไม่ได้นะครับ โอเคนะครับงานนี้นะครับ แน่นๆนะครับสายหมกนะครับสายหมกแน่นในนะครับ เครื่องเล็กๆทำไมขับสิบแปดได้นะครับเดี๋ยวคนก็จะสงสัยนะครับ ก็ ทำทุกอย่างนะครับก็โมโมได้ทุกอย่างนั่นแหละนะครับอยู่ที่ลูกค้านะครับว่าจะ พอใจในสิ่งที่เราจะทำไหมนะครับคิดดีๆก่อนนะครับคิดดีๆก่อนที่จะทำนะครับ เงินเป็นของเรานะครับ เราอยากจะเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับอยากจะ เอานู่นนี่ใส่นะครับ ก็ย่อมได้นะครับถ้ามันมีพื้นที่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับงานโมช่วงนี้งานโมมีประมาณ สามสี่ แท่นนะครับแล้วก็งานซ่อมเป็นส่วนใหญ่นะครับ งานซ่อมก็มีแต่เดิมๆนะครับแล้วก็งานมันเร่งด้วยนะครับผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ก็ถ้ามีเวลาพอที่จะเบียดเบียดเวลามาถ่ายคลิปก็ เดี๋ยวก็จะทำให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ก็ขอฝากนะครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง